เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บรรยากาศก็ดีพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ มีพื้นที่เหลือจัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้สบาย เนี่ย บ้านสูงกว่าถนนนะครับ พื้นที่สูงกว่าถนนไม่น้ำไม่ขังไม่แฉะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนไม่เปลี่ยวแต่ก็ไม่แออัดนะครับ ยังมีพื้นที่ว่างด้านหน้ากับที่ว่างครับโปร่งโล่งสบาย หนึ่งร้อย ตารางวาครับ ราคาเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้นเอง ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกหลายแห่งเลย ห่างจากตัวอำเภอแค่ สามถึงสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวอำเภอสว่างดินแดนครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดสกล สว่างดินแดน จังหวัดสกลนคร เดินทางสะดวกสบาย ถนนดี รถสวนกันได้สบาย ไม่แออัดนะครับ มีไฟถนนได้ด้วย เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง ถูกต้องครบถ้วนนะครับ กับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ